ว่าไง
คืออย่างนี้ครับตอนนี้ ปคือคนเก่าออกกันไป
ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน
เยอะเยอะมากครับเยอะเยอะมาก ด้วย
อืม
หลายสาเหตุ
ปัญหาส่วนตัวเหรอ
มีทั้งปัญหาส่วนตัวแล้วก็เรื่อง
เวลา
ใช่ใช่ครับเรื่องเวลา
ไม่เป็นไรหาใหม่ มีใครบ้างอ่ะ
มีโทนี่บุ๊กพีทตุ่นเซน
อืม
อิง ครับ
โอ้หมดเลยเหรอไปหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
เขาไปทำอะไรกันนะเขาบอกเหตุผลปะ
ของบุ๊ก บุ๊กเนี่ยการ์ดจอพังครับแล้วก็
อืม ไม่เคลมอ่ะ
เพิ่งเหมือนกำลังเพิ่งเคลมไปครับ ใช้เวลาแล้วก็โทนี่ ติดปัญหาธุระข้างนอก พีสอบ final
อืม อืม
ตุนกับเซน ยังน่าจะไม่ว่างครับไม่มีเวลา
อืม
ส่วนอิงนี่กับแก๊งเก่าแล้วครับพี่วาเลนไทน์
ไม่เป็นไรสบายสบาย เนี่ยพี่บอกเลยว่า มัน ไม่ต้องโฟกัสขนาดนั้นใครจะอยู่กับเราช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนก็ตาม หาคนใหม่ไม่ยากหรอก
หาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ขาด3สล็อต พอดีเมื่อวานมีน้องจาก ASAP มาแล้วก็น้อง
อืม
น้องโปโลมา
ไม่ได้ว่าหรอกก็ให้เขาเลือกของเขาอยู่แล้วเพราะให้โปโลไปบอกให้สิทธิ์เขาเต็มที่อยู่แล้วว่าใครจะอยู่ใครจะไปถูกไหม ไม่ต้องว่าใครหรอก เอาตามที่สะดวก เราก็ เท่าที่มีอะ ก็ดีอยู่แล้ว ยังดีที่ยังเหลือยังมี ก็ยกเลิกอันนั้นไปก็ได้ไม่ต้องอันนี้ละไม่ต้องทำละน้อง เข้าใจอยู่ เด็กใหม่อยู่ครบเหรอหรือว่าออกหมด
เด็กใหม่ มีคนหนึ่งครับที่ไม่เห็นหน้าเลยเดี๋ยวกำลังจะเอาออก
อืม อ๋อกลับไปเรียนกลับไปเรียนอะไรนั่นใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่
ตามนั้นไม่ต้องคิดมากเอา เล่นสบายๆ ก็ ผลัดเปลี่ยนสังคมคิดซะว่า เข้าโรงเรียนใหม่ เทอมสอง มีเพื่อนย้ายมาใหม่10 กว่าคน
ได้ครับได้คือตอนนี้สล็อตใหม่ๆที่เอามาพยายามที่แบบว่า เอาคนที่คนในแก๊งรู้จักแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบสนิทไว
เออ
แต่
เหลือกี่คนอ่ะคนเก่าคนเก่าเหลือกี่คนตามไม้
ตามง่ายแล้ว
ใช่
หมดที่ตรงนี้ เอาแค่คนเก่ามาก่อนเซตใหม่ไม่ต้องเอามาเอาแค่คนที่อยู่ยังอยู่ตอนเนี้ย เอามาหน่อย ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่แล้วเราอย่าไปนี่เขาเลยเรา
ทำอะไรกันแล้วกันทำอะไร
ทำใจสบายๆคิดว่าเป็นช่วงผลัดเปลี่ยน ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปอะไรหรอกก็แต่เราเข้าใจความรู้สึกอยู่ความสัมพันธ์มันก็ใช้เวลากว่าจะ
ไปอยู่ไหนอะไอเปอร์
พี่
รู้สึกดีด้วยกันขนาดนั้น
นะ
แต่อะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอแหละ
อยู่ส่วนพี่สัน
โซนไหนอะทำอะไรอะ
กินได้พันอยู่
โอเคโอเคโอเค
ฮัลโหลฮัลโหลไอซันซัน
ว่าไงกัน
ตามช่วยตามคนเก่ามาให้หมดเลยช่วยตามหน่อย คนที่ติดต่อได้อะ
ที่อยู่ในแก๊งใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
พวกไอพอร์ตนี่เหรอ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูตามหน่อยใช่แล้ว
ไอพอร์ตอยู่ปะ
พวกไอพอร์ตไอเลนอะไรเงี้ยคนที่ยังอยู่ในแก๊งอะ
ได้ได้ได้ตามไปไหนอะให้ไปรวมไหน
ตามให้มันเข้าเมืองก่อนแล้วเดี๋ยวกูส่งจีให้
เข้าวอใช่ปะ
ใช่
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวตามให้
ตามให้มันเข้าเมืองก่อน
เป็นแท็ก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนกูจะได้บูมาแล้วขอตีไม้เลเวล
เออไอพูโตไอเลนด้วยทุกคนเลยรีบมา
อยู่เลเวลตีไม้จะได้มาแล้ว
ไอพอสอยู่ในเมือง
ตามไอพอสด้วยตามไอพอสด้วย คนเก่าเอามาให้หมดเลย
ส่งรอให้มันเลย
ได้แบบ
พอสไปนึง
ไอพูโตไอ
พี่เลนมันอยู่ในเมือง
พี่มาหากูเดี๋ยวกูส่งจีให้พี่มาหากู
พี่เลนไอพอสอยู่ในเมือง
16004ป่ะใช่ป่ะ
16004เออวิลลี่กูไปคุยกับน้องซวยมาแล้วนะวิลลี่
ครับครับ
ซวยเหมือนจะพักแล้วครับ
ซวยแล้วก็มีหมึกอีกคนไหม
หมึกนี่
หรือว่าหมึกยัง
พักเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังเล่นได้อยู่แต่เตรียมที่จะพักแล้ว ที่คุยกันนะคือยังเล่นได้อยู่แต่เตรียมพักแล้ว แต่ซวยนี่น่าจะพักเลยแหละ น้องไม่เข้าเมืองละ ไอพอดอยู่ในเมืองใช่ไหมเลนพอดอยู่ปะ
ไม่รู้ว่ะไอพอสไม่รู้ว่าอยู่ในเมืองไหมโทรไม่ติดอ่ะ
โอเค
กูขาดปูน4ถุงว่ะคุย
ค่อยไปตีก็ได้พี่เลนผมเดี๋ยวไปดูให้ เรื่องปูนผมน่าจะมีอยู่ ประมาณ2-3 ถุงผมมีอยู่ ไป ตามจีใช่ไหมผม
ใช่ใช่
พี่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
กำลังจะคุยธุระแป๊บนึงนะครับ
ครับ
พี่ได้มาเลยครับ
นะครับ ไฟซันยังอยู่นะ
อยู่ครับพี่
เอาเท่าที่มีก็ได้ไม่ต้องอันนี้มาก เหลือกี่คนอะมาหกคนเหรอ
คนเก่าๆใช่ไหมครับ
อืม หกคนไปประมาณหกคน คิดมากเดี๋ยวเขาพร้อมเขาก็กลับมาเองแหละถ้าเขาอยากเล่นอ่ะ ไม่ต้องอันนี้หรอก
ฮัลโหลวิลลี่เพื่อนเจนายยังอยู่ใช่ไหมเพื่อน
อยู่ครับอยู่
จะมีตอนนี้มีวิลลี่โปโลพอสซันเดย์
เหลือเจ็ดนับแล้ว
หมึก เลนเหลือเจ็ดใช่ไหมเพื่อนเลน
ใช่
ที่เหลือก็จะเป็นเด็กใหม่
เข้าใจได้ไม่มีอะไรหรอกก็ตามนั้นไม่เป็นไร เนี่ยพีทไม่ใช่เหรอข้างหลังอ่ะ
อันนี้น่าจะพูโตครับพีทเมื่อ
อันนี้
จากเดี๋ยวครับเดี๋ยว
วาน
นี่พูดต่อครับพี่
ครับ
เซตลีดครับเซตลีดคนนี้
อืม ก็นั่นแหละไม่เป็นไร เรื่อยๆกอดคอกันไว้ ขอบใจมาก ที่ยัง รักษา โลโก้แก๊งไว้ ที่ยังอยู่ ก็ดีเหมือนกันเจอหลายสังคมหลายผู้คน ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ก็ดีกว่าเจออะไรเดิมๆเท่าที่มีนั่นแหละตามนั้นไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องเครียดไม่ต้องไปอะไรละ ทำตัวปกติเล่นสนุกสนุกเลยเล่นแบบเฮฮาดีกว่า ทำให้ มูดแก๊ง ดีขึ้นให้ได้ทำได้ปะ
ได้ครับพี่
เออก็ เลือกคนดีๆมองดูหลายๆอย่างดูองค์ประกอบนะ โอเคไหม
โอเคครับ
ก็ คนที่เหลืออยู่อะก็รักกันไว้มากๆ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรละ กอดคอกันไว้ เหลือแค่ไหนก็แค่นั้นไม่เป็นไร ไปทำแก๊ง ให้ดีต่อไปน้องไป
โอเคครับ
เออเจอกัน
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ครับพี่
ครับ
มึงมาช้าไปคุยดิคุยเสร็จแล้วไปหาพี่แจ็คดิ
อ่ะพี่
เออ
ฮัลโหลเอ้ยไอเลนเลนเลนมึงขาดเลยนะจะได้มาแล้วใช่ป่ะเลน
ขาดปูนเพื่อนขาดแค่ปูนนะเนี่ย
ขาดปูนเหรอ แล้วมีไหมมีไหมกูไม่มีนะแต่ว่าหารับเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีอยู่น่าจะมีอยู่ไอ้โป
เอซันมีก็เนี่ยกูจะการันตีเนี่ยไอ้เหี้ย
สวยสวยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นไปพี่เล่นไปเบลล่างพี่เล่นเดี๋ยวไปดูให้
ฮัลโหลลี่เพื่อน
ครับผม
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวตามที่พี่แจ็คบอกเนาะก็
ขาดกี่ถุงนะพี่เล่น
เดี๋ยวหาคนเข้าแก๊งถูกป่ะเพื่อน
ไปรอเบลล่าเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตามไป
ค่อยๆหาเพื่อนไม่ต้องรีบหรอก
โอเค
มีน้องม่อนอยู่เอซจะมาเข้าอีกคน
จัดไป ก็เดี๋ยว ASAP จะมาเพิ่มอีกหนึ่ง
พวกเอซอะกูไล่ถามอยู่ใครมีอาวุธสตาร์ทาวอะ
อ่าฮะ
มาเลยแต่ว่า
โอเค
พวกไม่มีอาวุธนี่ก็นั่งดูเล่นกูเล่นไปก่อน
ได้เพื่อน ASAP มาเพิ่มเพราะแต่ตอนนี้สล็อตเรานี่มีทั้งหมดกี่คนนะเพื่อน
ตอนนี้22ถ้า เจเรมี่ออกเหลือ21
21
ซอยออกเหลือ 20
สี่คน ช่วหรือ20
หมึกออกเหลือ19
19
แล้วก็19คน
อ่ะฮะ
ใช่
19งั้นเดี๋ยวเราคุยกับหมึกกันไหมเพื่อนว่าสรุปจะออกหรือจะอยู่จะได้คุยถูก แต่ว่าซวยนี่เดี๋ยวผมเรียกน้องให้มาออกเลยนะเพื่อนเพราะว่าผมคุยกับน้องเมื่อวานแล้วเพื่อน
ได้ครับ
ซวยเดี๋ยวให้เรียกมาออกกัน
โอ้เพื่อนผมหาซื้อ
ลืม
CPU มาเดือนกว่าผมยังไม่ได้เนี่ย
CPU อ่ะ
เออ
เอาตัวไหนเพื่อน
9,800เนี่ย แต่เขาไม่ขายแยกไงหาร้านขายแยกอยู่เนี่ย
อืม จะมีซวยซวยออกแล้วก็หมึก เดี๋ยวคุยกับหมึกเพิ่มเติม
เจวินเจวินคอมได้อาทิตย์หน้าแต่เรื่องอาวุธ เดี๋ยวถ้าไม่อะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้ใหม่มันจะเยอะไปไหมไม่รู้แต่ว่าต้องดูอ่ะ
เรื่องอาวุธ
เพราะว่าเจวินโดนรีใช่ไหม
ใช่โดนรี
เซ็งอยู่ เพราะเจวินอยู่ตั้งแต่บ่ายยันตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนที่อยู่ตลอดไง
เดี๋ยวเราไม่เดี๋ยวเราช่วยขึ้นให้ได้นะเราสองคนนะปะเพื่อน
ได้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 
เดี๋ยวเราสองคนช่วยขึ้นให้เจวินแต่ว่า ตั้งแต่ไอเลนละจะช่วยขึ้นให้เลนแต่ไอเลนมัน แต่ตอนนี้ไอเลนมันจะขึ้นเองได้แล้วนะเลนขึ้นเองได้ละ ส่วนเจวินก็ ไม้ หกที อาทิตย์หน้าเหรอเพื่อนเจวินสรุปอาทิตย์หน้าเหรอ คุยกันแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ครับใช่
สรุปเกิดจากอะไรเพื่อนหรือว่าเคมจะเคมเสร็จแล้วหรือว่า
น่าจะเคลมเสร็จแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ เดี๋ยว นายก็ลองหาน้องๆลีดที่แบบ ยังอยู่อะไรแบบเนี้ยมีอาวุธ
เออเพื่อนประกาศอยู่
ใช่ แล้วก็ผมก็หาเรื่อยๆพวกเอซอะมันตอนเอซที่แฟมยุบอะมันก็แว้นแว้นมาสตาร์ทาวเยอะอยู่นะ
อือฮึ
มาอยู่ฮิโรชิอะไรมีอาวุธเยอะอยู่แต่ผมไล่ดาบอยู่เนี่ย
ไอเลนเลนเพื่อนเลนอยู่บ้านเลนอยู่ไหนขอคุยหน่อยดิเลนซัน
อ่าอยู่ไหนเพื่อนเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่
จะเบลล่างใช่ไหม
ตอนนี้กูอยู่เบลล่างอ่ะ
เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวกูไปหา
กูจะไปเอาปูนกูจะไปเอาปูนที่ซัน
มาดิมาดิไอพวกมึงเราลีดมีใครมีอาวุธแล้วอยากเล่นป่ะเพื่อนมีป่ะ
หัวพี่
ไอเซไอซันมึงมีเพื่อนพี่น้องป่ะ
พี่เตือมีพี่เตือพี่เตือมีอาวุธ
พี่ตือมีอาวุธอะไร
หลามหรือมีดนี่แหละจำไม่ได้แล้ว